เราก็เลยทำในสี่ภาคทั่วประเทศนะคะ ในมหาวิทยาลัยในภาคกลางเราทำที่มหิดลนะคะ ในภาคใต้เราทำที่มสงขลานครินทร์นะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราทำในที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มหาวิทยาลัยสุดท้ายก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือ เนื่องจากเรามีโครงการที่จะจัดตั้งแต่เดือนช่วงเดือนกุมภาแต่เนื่องจากช่วงนั้นเชียงใหม่มีปัญหาเรื่องมลพิษนะคะ เราก็เลยเลื่อนเวลาของการรณรงค์ออกมานะคะ เป็นช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ในส่วนของกระแสตอบรับในเรื่องการรณรงค์ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้เข้าร่วมความสนใจเนี่ยทั้งหมดสี่แห่งก็ประมาณเกือบ หกพัน หกพัน กว่าคนนะคะในส่วนนี้ ซึ่งคิดว่าได้รับกระแสตอบรับอย่างดี แล้วก็เราก็พยายามที่จะสานต่อให้เกิดการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง โดยเรามุ่งเป้าไปที่มหาวิทยาลัยของรัฐในการเผยแพร่นะคะปลูกจิตสำนึกให้กับบุคลากรในมหาวิทยาลัยนิสิตนักศึกษานะคะ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับทางครอบครัว แล้วก็เยาวชนภายนอกต่อไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวความคิดหรือเป็นวัตถุประสงค์หลักของเรา นอกจากนี้เรายังมุ่งเน้นในเรื่องของการเพิ่มกิจกรรมทางกายนะคะ เพื่อป้องกันโรค เอ็น ซี ดี ซึ่งในส่วนนี้เราพยายามรณรงค์โดยการให้ทุกคนมีกิจกรรมทางกาย ผ่านกิจกรรมที่ไม่ต้องลงทุนก็คือการเดินหรือการวิ่งนะคะ อันนี้เราก็ผนวกเข้าไปเพราะว่าเรื่อง เอ็น ซี ดี เป็นปัญหาสุขภาพที่เป็นที่ทำให้คนเราเสียชีวิตสูงมากในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรณรงค์ป้องกัน เพราะวัตถุประสงค์ของสสสเราเน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา เพราะฉะนั้นอยากจะทำให้เขาไม่เข้าสู่การเป็นโรคติดต่อเรื้อรังนะคะ เอ็น ซี ดี พวกนี้ซึ่งเรื่องพวกนี้เราให้ความสำคัญมาก
มาถึงผอนิรมนบ้างค่ะ อยากจะพูดอะไรถึงโครงการนี้บ้างอยากจะ